สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่อง 7 HD เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการธรรมะ จบแล้วชมรายการกระจกหกด้าน ต่อด้วยรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์และรายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านผู้ชมสามารถเลือกเปิดปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้รักใคร่ในพระพุทธศาสนา